ใช่ไหม เก่งใช่ป่ะ เก่งเออแค่นั้นแหละ รับก็รับลูกผู้ชายเราก็เคยเกมอยู่แล้ว ไม่มีอะไรหรอก รับก็เหลือครึ่ง
ของผู้ชายของเก่งใช่ไหม มันไม่มีกางเกงกางเกงหมดแล้วเนี่ยก็คือเราต้องยึดว่าเป็นของกลางหรือของไม่เก่ง
ครับ
แต่ส่วนของฝนเนี่ยเป็นเสื้อตัวขาวใช่ไหมกางเกงตัวไหนล่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
เออตัวขาวใช่นั่งเปิดกระจก
ใช่ใช่นั่งแล้วค่ะพี่
นะฝนเดี๋ยวไปวางตรงนู้นใช่ไหม
เอาไปไว้
เอาเสื้อไปวางเอา
ไปไว้ในห้องหรือจะนั่งในห้องไหมให้เขานั่ง
แต่ลองดูไม่ได้เดี๋ยวภาพเผยออกไป
เดี๋ยวทองเหลืองป่ะ
ราคาแพงกว่า
โลเท่าไหร่
200 บาท
200 กว่าบาท
นี่ขายโล200 กว่า
ค่ะ
นี่รวมหมดนี้ได้ถึงโลไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง
โอ้ยังไม่ได้200เลย
ไม่ได้
นี่ได้50 บาทได้มั้งเนี่ยเนาะหมดนี้เนาะ
เบา
ที่ตัวใหญ่ตัวแบบนั้นก็300ที่เอาไปตรงเนี้ยที่ใช่
ที่เอาไปล่าสุดนี่ 300
300ใช่ครับ
เอาตัวนั้นตัวใหญ่หลายกิโล
วันนึงเอากี่ตัว
ฮะ
วันนึงเอาไปกี่ตัว
วันหนึ่งผมไม่ได้เจาะจงที่จะเอาวันนึงก็กี่ตัวนะวันนั้นผมก็เจอพอดีเป็นเหตุแบบว่าที่ผมเจอบอกผมไม่มีตังค์พอดีผมก็เลยเอาอันนี้ว่า
เอาแค่
รู้ว่าอะไร
วันนี้ผมจะต้องเอากี่ตัวกี่ตัวผมก็ไม่เจาะ
เพราะว่าขึ้นรถสไลด์มารถมันพัง
หนูไม่ได้เจาะจงที่ว่าหนูจะไปเอาหรือไปขโมยอะไรเงี้ยคือว่าหนู
จะต้องไปเอาต้องไปขโมยทุกวันไม่ใช่
ขับไปหรือว่าไปไหนมาเงี้ยถ้าหนูไม่มีเงินกันแล้วจริงๆอ่ะหนูถึงคิดจะเอา
เจอ
ไอ้9ตัวเนี่ยที่เห็นเนี่ยไปเอามาที่ไหนบ้าง
โอ้ยอันนี้ผมจำไม่ได้ตั้งนานแล้ว
อันนี้มัน ของเก่ารอบแรกที่โดนจับ
เก่ารอบแรกที่โดนจับไปก็คือมันยัง
มันอยู่ในบ้านอยู่อ่ะ
ไม่ได้อยู่นานแล้ว
ไม่ที่เราจำได้เลยไปเอาที่ไหนบ้าง
บางใหญ่นะ
บางใหญ่
อันนี้ใช่ที่โดนจับไปแค่บางใหญ่
บางใหญ่เนี่ย
บางใหญ่กับไซ
ใช่
บางใหญ่แล้วที่ไหนอีก
น้อย ไซน้อย
นั่นแหละ
ไสน้อย
น่ะที่โดนจับไป
ที่โดนจับไปอ่ะ
เอาล่าสุดเนี่ยที่ไหนอีก
แค่นั้น เนี่ยแค่นั้นแหละที่จำได้แค่นั้น
ที่บางอ๋อหมายถึงที่โดนจับล่าสุดเนี่ยไม่ได้ไปเส้นนู้นเลย
ที่ก่อเหตุเมื่อเร็วๆเนี่ยบางบัวทอง
อ่าใช่อ่ะ
แล้วก็รัตนา
ใช่
ใช่แล้วก็เลย
มาเรื่อยๆแล้วเอาไงต่อ
เนี่ยก็มาตรงเนี้ยแค่ตรงนี้
แล้วมาชัยพฤกษ์
ฮะ
รัตนาตรงไหน
พัฒนาไม่เคยที่โดนจับไปก็แค่
ไม่เอารัตนาก็บอก
เขาบอกว่าเป็นรัตนา
ไทรน้อย
ไม่
อะไรทิ้งที่มันอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากมิเตอร์น้ำแล้วอ่ะมีลักสายไฟไหม
ไม่มี
เอาสายไฟไปขายมีไหม
ไม่มี ไม่มีค่ะไม่เคยอะไรแบบ
ไม่มี
ไม่มี
นั้นเลย
บิดอย่างเดียว
ครับ
แล้วท้ายรถมีอะไรเห็นมีถังอยู่
น้ำมันรถมันเวลาหมดหนูเดินเอาแบบว่าไป
ทำงานแต่ชน
หรือว่ากะจะขนเต็มกระบะเลย
ขโมย ไม่นะ
ไม่ใช่ไหม
ผมทำงานก่อสร้างไง
หนูหมายถึงว่าหนูทำงานเพิ่งมา
เฮ้ยจริงๆอะซอยนี้มันเป็นซอยลับนะ
ครับ
แล้วเราเข้าไปได้ยังไงถึงรู้ว่าซอยเนี้ยหรือเข้าสุ่มไป
อยู่ตรงโลแผ่นปูนอยู่เส้นปทุมตรงข้างหลังอ่ะที่เลยไปตรงนู้นไงแล้วซอยนี้มันทะลุได้ทะลุว่าสะพานตรงสะพานสูงได้ใช่ไหมทางนี้ผมเคยวิ่ง
เออ น้ำในถังเขาหมด
อ่า
เขาก็อาบน้ำไม่ได้เพราะว่า อะไรนะ มิเตอร์มันถูกตัด
ตัด
คนอยู่ตั้ง140ห้อง
เนี่ย ใส่เสื้อตัวนี้ถูกไหม
ครับ
ที่สวมอยู่เนี่ยนะ
ครับ
ภรรยาก็ใส่ตัวนี้
ครับ
เนาะกางเกงก็ตัวนั้นที่ใส่อยู่ใช่ไหม
แล้วเสื้อตัวแดงเนี่ยใส่ที่
ตัวเนี้ย
ตัวนี้
ใส่ก่อเหตุที่ไหน
ที่บางบัวทอง
บางบัวทอง
ที่345ใช่ไหม
345ตามวิดีโอใช่ไหม
ตามมา
เนาะมีอะไรจะพูดไหม
ถ้าชัดๆก็มีแค่นี้
เอาเนาะภาพ ก็ดีที่ให้ความร่วมมือแต่ว่าโรงพักอื่นเขาจะมาอีกเขาสอบถามอีกก็ต้องให้ข้อมูลเขานะ แล้วก็จะได้เลิกทักทีหลุดจากวงจรต้องทำอีกมันก็ไม่คุ้มที่ว่าคน
หนูไม่เคยคิดอยากจะกลับมาทำสิ่งแบบนี้หรอกเพราะหนูอยากจะเริ่มต้นชีวิตหนูมารักเล็กขโมยน้อยแต่หนูก็คือมันไม่มีใครสนับสนุนในทางที่ดีอ่ะแบบ
แล้วไปอยู่ข้างในก็ ไม่เป็นไรออกมาก็
เหมือนหนูอยากทำงานเงี้ยแต่หนูขาดต้นทุนชีวิตหรือหนูอยากลงทุนขายของก็ไม่มีพอแบบว่าไปขอความช่วยเหลือหรือยังไง ก็ไม่มีใครที่จะสนับสนุนพวกหนูเลย อย่างไอ้นี่อยากจะทำอย่างนี้ตอนแรกตอนเนี้ยหนูว่าอยากจะไปตัดกิ่งไม้ที่เขาตัดไปถ่ายทำฟืนกันใช่ไหมเป็นตันๆอย่างเงี้ย หนูก็ยังไม่มีเงินลงทุนที่จะซื้อเลื่อยที่จะไปตัดไม้เพราะว่าตอนนี้คือมีรถใช่ไหมก็คือแบบว่ามันก็ต้องใช้เงินทั้งหมดอ่ะที่จะต้องลงทุนก็ไม่มีใครที่จะมาช่วยพวกหนูตรงเรื่องอย่างนี้เลยไง คือหนูต้องเริ่มจากศูนย์ด้วยตัวของพวกหนูเอง ไม่มีแบบว่าไม่รู้จักตรงนี้เลย
โอเคเข้าใจตรงนั้นนะ ส่วนหนึ่งก็เราต้องหลุดพ้นไม่ต้องมีทางออกที่ดีแต่ตอนนี้เราถูกจับเราจะแจ้งใครว่าเราต้องจับ
คือกำลังจะบอกว่าเอาแบบว่าที่เราไปลักมิเตอร์นี่คือจะเอาเงินไปทำ
เรื่อยอ่ะ
อ่า
เอาไปซื้อเลื่อยมาลงทุนแล้วหนูก็ยังบอกว่าได้หยุดตรงนี้สักทีแล้วเราก็จะไปทำงานแบบว่าที่ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเลื่อยไม้อ่ะมันก็หนูยังว่าเราจะต้องไปสอบถามตรงไหนก่อนถามใครก่อนว่าเราจะต้องไปตัด
เลื่อยไม้ที่ไปขาย
ไม้กิ่ง
ขายไปทำฟืนอย่างเงี้ยอบตถามผู้ใหญ่บ้านเขาไหมว่าจะตัดตรงนี้ได้เลยอะไรเงี้ย
ไม่อ่ะเขาไม่ว่าตามกิ่งไม้ที่มัน
แล้วใครเขาบอกว่า
เขาไม่ว่าหรอก
ที่สระบุรีก็มี
แต่ทีเนี้ยหนูอะยังไม่มีตังค์ที่จะซื้อเลื่อย
อืมจะขายรถก็ขายไม่ได้ใช่ไหม
ต้องใช้เรื่องน้ำมัน
ใช่
ไม่ได้
เพราะรถต้องใช้ อ่าแต่ติดยาด้วยใช่ไหมเราติดยาด้วยถูกไหมคะ
ติดก็มีนานๆเล่นทีไม่ได้ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรอ่ะพี่
นาน
อืม
แต่ถ้าบางทีมีมันบางทีมันก็มีอยากเล่นแต่ถ้าไม่มีหนูตัวสำหรับตัวหนูนะคนอื่นหนูไม่รู้สำหรับตัวหนูอะถ้ามีหนูก็เล่นถ้าไม่มีหรือไม่อะไรหนูไม่ดิ้นรนหนูไม่อะไรไงเฉย
โอเคแล้วที่เอาอะไร ต้องหาเสื้อมาเปลี่ยนให้เขาเดี๋ยว
ต้องเสื้อกางเกงนะ
มีไหม
หมดแล้ว
เสื้อหมดในสต็อกแล้วดาวัดดิดาวัด
ๆก่อนแล้วหนูก็ไปจำรถได้สัก
ต้องถอดเสื้อ เอาอีกตัวนึงนะเปลี่ยนก่อนเนี่ยเสื้อส้มที่เอามาถอดเสื้อก่อนเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเออนั่นแหละตรงนี้
ๆเป็นแชร์มือ
ไอ้นี่ของอบตมีไหม
เดี๋ยวไอ้นี่ให้ถอดให้
อบตมีเก็บไว้ให้เขาหน่อย
มาไปเปลี่ยนชุดก่อนจะได้ถ่ายรูปทีเดียว
เห็นวงจรปิดไหมตอนที่ไปเอาอะ
เห็นเพราะว่าเนี่ยเป็นคนจะบอกแฟนอยู่ตลอดแล้วว่ามันมีกล้องอย่าไปเอาเลย บอกพอมันบอกว่าหนูก็จะบอกว่าไม่เอาอย่าเลยแล้วมันก็พอนั่นก็มาจากว่าไอ้นี่อารมณ์ร้อน ก็จะมาใส่อารมณ์กับหนูเป็นไงเพราะนั้นไม่เอาไม่เอาไม่มีกินเป็นไงกลับไปคืนนั้นไม่มีข้าวกินเลยหนูไม่ได้กินเนี่ยหนูที่หนูนอนกันเนี่ยหนูไม่มีข้าวกินมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แม่เพิ่งเอาข้าวเหนียวไปให้หนูสองห่อ ปลาครึ่งตัวแล้วหนูกำลังนั่งกินกันพี่เขา
แล้วนี่กินข้าวยังเนี่ย
ก็กินไปข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
วันเนี้ย เฮ้ย
แล้วตำรวจก็เข้าไปจับพอดีเลยตอนกินข้าว
อืม
เอาเลยแล้วอิ่มยังอ่ะเดี๋ยว
ยังกินข้าวกันอยู่เลยแล้วเขาเข้าไปจับ
แล้วแม่เขาทำอาชีพอะไรอะคะ
แฟน เดี๋ยวไปซื้อข้าวมากินหน่อย
แม่เป็นพนักงานปั๊มปตท
หมดแล้ว
นะ
อ๋อ
ไม่เราสั่งเองก็ได้เดี๋ยวเรากิน
เมื่อก่อนหนูก็ทำงานปั๊มทำงานอะไรกับแม่เนี่ยแหละ
เรายังกินอะไรเราสั่งกินเราไม่ได้กินข้าว
แต่ทีนี้พอตั้งแต่โดนอยู่กับแฟนคนเนี้ย
เออเดี๋ยวเลี้ยงข้าว
หรือไม่ก็หรือไม่หรือพอโดนจับเนี่ยเขาเห็นประวัติเราเราก็ไม่อยากรับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นะ
ใช่
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวเดี๋ยวเลี้ยงข้าว
วันหลังเนี่ยถ้าเกิดมีออก
บางทีเพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่เคยคิดอยากที่จะขโมยใครหรอก
อืมอ่าอ่าอ่า
แต่ว่ามันดูสถานการณ์ขโมยไปแล้วอะ
อืมมันก็ผิดแล้วไงความผิดมันสำเร็จแล้ว
แล้วมันเรารู้ตัวเราแล้วว่าเราทำมันคือมันความผิด
ปีอีกอะไรยังไง
ถ้า ถ้าเขาตัดสินเท่าเดิมก็คือเท่าเดิม
ก็คือ1 ปี 6 เดือน
ค่ะบางที
แล้วศาลตัดสินเท่าไหร่ตอนแรก
หนูก็ปี6
เขารักเขารอไง เขียนจดหมายอ๋อมันโทรศัพท์ไม่ได้เลยต้องเขียน
ไว้คิดไว้
ใช่เขียนจดหมายหากันตลอด
จดหมายหากัน
แสดงว่าเขาเขียนทุกอาทิตย์เลย
แต่ว่ามีแฟนเด็กนะคน
รอกางเกงก่อน
อ้าวเหรอ
วันนี้
แล้วเราเคยแบบว่าคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำไปอะเราทำไงให้เราแบบว่ากลับมาจุดมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
นี่เพิ่งสืบที่นี่ใหม่เลยก็คือ
หนูก็ในจดหมายเขียนไปออกไปเราไม่เอากันแล้วนะเรา
เลยนะสาม
พี่เพิ่งทำ
แบบนี้เราไม่เอากันดีกว่าแบบ
ใช่ไหมเออใช่ใช่หนูจำได้อันนี้เพิ่งทำ
ไปหาอะไรทำกันที่
เนี่ยเพิ่งเสร็จวันนี้แหละ
แบบเนี้ยแบบว่าให้มันดี
อ่ะ
ที่หอประชุม
กว่านี้ ง่าย
เอาแล้วอย่างนี้ถ้าพี่ติดไปแล้วแล้วออกมาใหม่พี่ก็จะทำเหมือนเดิมเหรอถ้าสมมติว่าพี่ไม่มีงานทำอะ
โอเค
ไม่ทำ
อย่างเงี้ยกับกิ่งไม้เนี่ย
อ่า
แล้วไม้เนี่ย ไอ้ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะรับ ตันละประมาณละพัน
ตาละ800
800 ไม่เอาแล้ว
รับซื้อ ใช่
บอกว่าช่วยตัดให้หน่อยเราได้ค่าจ้างตัดต้นไม้อีกแล้วก็เราได้
ใจค่าจ้างด้วย
ได้
ไม้ด้วย
ไม้
ใช่ได้
เออนี่
ไปขาย
ไม้ด้วยใช่ผม
เป็นอาชีพที่ดีนะ
แต่หนูตอนนี้หนูยังไม่มีเงินลงเรื่อย
ก็ยัง บอกเขาเลยบอกว่า
เออพี่ดีนะเพราะว่าเนี่ยหนูทำเพจข่าวในจังหวัดนนท์ใช่ปะคนก็มาหาเยอะนะไอ้พวกที่ตัดต้นไม้ย้ายทิ้ง
หรืออะไรนะ
ใช่ใช่ใช่
ขยะขนชิ้นใหญ่ไปทิ้งอะไรประมาณ
อ่า
หนูว่าตั้งใจที่จะมาทำตรงเนี้ยแหละแต่คือตอนเนี้ยหนูไม่มีเงินต้นทุนชีวิตที่จะลงทุนเริ่มตรงนี้ไง
ไปซื้อเลื่อยซื้อเลื่อยน้ำมัน
ที่จะยืมใครอะเหลืออะไรใครไม่ได้เลย
ไอ้แต่นี่เรารถพ่อเราไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วพ่อให้เราใช้พ่ออยู่
มา
อ้าวแล้ว
ทะเลาะเขามาที่แรกผมก็ทำงานเขาแล้วขุดท่อระบายน้ำในถนน
ทำงานอยู่กับเขา แล้วทีนี้ คือว่าเขาทีนี้ไอ้นี่เขาก็
มันก็แก้ไขกันได้
จะเอาเงินแล้วทีนี้เขาไม่ให้แม่เขาก็พานมาด่าหนูว่าเป็นเพราะหนูพูดก็มาเชื่อแต่หนู ก็เลยกลายเป็นว่าเขาด่าเขาไล่พวกหนูมา อยู่บ้านแล้วทีนี้หนูก็เนี่ยตั้งใจจะมาตัดกิ่งไม้หรือทำอะไรนั่นแหละแต่หนูยังไม่มีเงินเริ่มต้นไง บ้านหนูอยู่ไกล
อืม อยู่ตรงนี้เองตรงข้ามชัยพฤกษ์
เรียนจบชั้นอะไรเนี่ย
ปวช
เป็นปวช เก่งอ่ะ
หมดแล้วหมด ทางหน้าร้านมีโปรโมชั่น10 ชิ้น199 บาท
ไปติดคุกที่เรือนจำ
66
เก่งผลตรงนี้ทำหน้าที่ที่ลงไปรับใช่ไหมผลเอาพูด แล้วหนูทำอะไร
หนูนั่งอยู่รถ
ดูต้นทาง
นะ ว่าถ้ารถมาก็เรียกเขา บอกเขาว่ารถมามีคนแค่นั้นนะคะ
อ๋อเรานั่งในรถตอนที่ลงไปเอา มิเตอร์เนี่ยเก่งลงไปเอาคนเดียวใช่ไหมเก่ง แล้วเราเปิดกระจกไว้เหรอ
รถมันเปิดกระจกอยู่แล้ว
อ๋อถึงว่าทำไมขับไปไม่ปิดกระจกเลย
รถกระจกมันแอร์มันเสีย
อ๋อเปิดกระจกตลอด
ใช่
แล้วถ้ารถมาแล้วตะโกนว่าไง
ก็บอกเอง เรื่องรถมาแค่นั้น
แล้ววันนั้นมีรถมาไหม
มีมาเสร็จพอดี
<laughs> มีมาเสร็จพอดี
ใช้เวลาเร็วมาก
ใช้เวลากี่
นาที
ตัวใหญ่นะ
ใช่
อันนี้มิเตอร์ตัวใหญ่นะ ตัว
ไงยูโร
ให้ดูดิ
รับสารภาพไปเลยพี่ถ้าทำอ่ะ
ตรงไหนบ้าง
จะได้เนาะ
นี่ไง
เราหรือเปล่ารูปเราหรือเปล่า
เอาให้ดูไปแป๊บก็ได้
บางทีมันไปเอาหนูก็ไม่รู้ว่าแบบ
นี่ไง
ตรงเนี้ยเนี่ย
เก่งตรงเนี้ยเก่งใช่ไหมเก่ง
พี่บอก
ชัดเจน
รักทั่วเมืองนนท์นะ
เสื้อตัวโน้นโน่น
เสื้อตัวโน้น
คนไม่โกง
ไปทำไมแล้วอ่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ใช่พี่ แล้วหนูบางครั้งหนูก็บอกว่าเราอ่ะบางทีมันไม่มีเงินกินข้าวจริงๆที่หนูเอากันอ่ะ เพราะว่าหนูอ่ะโดนไล่มาจากที่มีตังค์ให้พวกหนูมาพวกหนูก็เลยต้องมาทำแบบเนี้ยไม่หนูก็ไม่ได้อยากทำ
แล้วต้องเงินไปเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรไหม
มีลูกก็แบบว่าให้มั่งไม่ได้ให้มั่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบางทีที่เราเอาอ่ะเพราะเราอ่ะจนทางแล้วจริงๆไปหางานทำเขาก็ไม่มีงานที่จะให้รับเราไปทำ แล้วอย่างเงี้ยพอทะเลาะกับพ่อมาเราก็ทำได้แค่พ่องาน
บ้านก็อยู่ไม่ได้ให้อยู่
บ้านผู้ใหญ่ก็ไม่ให้อยู่แล้วหนูก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นไฟก็ไม่มีน้ำก็ไม่มี
เราอาศัยนอนยังไงตอนเนี้ยทุกวันเนี้ย
ก็นอนอยู่ตรงนั้นอะที่พี่เขาไปจับอะก็นอนแบบไม่มีไฟอะนอนแบบว่าอยู่แบบไม่
ก็นอนอยู่
นอนในรถเหรอหรือว่ายังไง
ไม่กลาง
นอนในบ้าน
อ๋อ
นาเป็นบ้านร้าง
บ้านเก่าบ้านของหนูเนี่ยที่มันปลูกไว้
แต่ว่าเราไม่เคยอยู่มาเป็น 10 ปีแล้ว
ใช่ ใช่
อ๋อค่ะแล้ว
ไม่มีไฟแล้วมีน้ำ
ไม่มีน้ำ
แล้วอาบน้ำจากไหน
ก็ขอแม่ใช้
อ๋อเออ
อ๋อแล้วทีนี้
ก็ครั้งนี้ก็เลิกเนาะ
หนูว่าไม่เคยคิดอยากจะทำหรอกแต่คือแบบว่ามัน แบบว่ามันสุดวิสัยจริงๆนะเหตุการณ์ที่เวลาที่เราไปเอาเนี้ย
เนี่ยมันเริ่มต้นจากเรา
ไม่มีงาน
ดู ดบุหรี่ดูดยา
ดูดยาบางทีพวกหนูไม่ได้สนใจตรงนี้เลยนะจริงๆไม่มีหนูก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยหนูก็นอนหนูไม่เคยคิดเลยว่าต้องไปขโมยหรือว่าอะไรหรือที่จะต้องมาดูดยา
เก่งว่าไงเองนอนหัวหน้าครอบครัว
แล้วไปขายของอะไรได้ไหมอ่ะ
มันไม่มีต้นเราไม่มีต้นทุนชีวิตอ่ะเราออกมาไม่มีใครแบบว่าสนับสนุนเราช่วยเหลือเราที่ว่า
ถ้าไม่มีก็ไม่มีต้นทุนไงพี่
เราติดคุกออกมาเงี้ยบางคนพ่อแม่เขาเตรียมอะไรกันไว้ให้หรือว่ามีคนออกมามีคนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือว่าเออออกมาตรงเนี้ยเดี๋ยวมีตรงนี้ให้มึงทำนะแต่กับเราอะไม่มีใครที่จะมาเกื้อหนุนจุนเจืออะไรเราเลย คือเราต้องเริ่มต้นด้วยจากตัวเองที่จากศูนย์อะไม่เคยคิดว่ามีใครที่จะมาแบบเอ้ยมึงก็ไปทำตรงนี้ตรงนี้หรือว่าเอาออกทุนหรือลงทุนอะไรให้เราก่อนเราต้องเริ่มต้นด้วยจากตัวเราเองทั้งนั้นเลย
อ่า โอเคโอเคถ้าอย่างนั้นหนูขอถามพี่เองเนี่ยคือแบบเวลาไปลักเนี่ยเราเอาไปขายที่ไหนอ่ะ
ก็ขายตามรถของเก่าอะค่ะ
รถของเก่าเขาให้เงินเราประมาณเท่าไหร่คะ
ก็เขาจะให้ถูกกว่าตามร้านเพราะว่าร้านเขาไม่ค่อยรับกันนะคะ
อ่าเขาให้ประมาณเท่าไหร่
เพราะตอนนั้นหนูเคยไปขายร้านแล้วที่หนูโดนจับครั้งแรกเลยอะครั้งแรกเลยหนูขายร้านแล้วหนูพาไปร้าน
อ่า
พาตำรวจไปร้านเลยทีนี้เขาก็ไม่เอาอีกเลย
ไม่รับ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ขายได้ประมาณเท่าไหร่พี่
โลละ80 70เงี้ยค่ะพี่
มันเป็นตัวอะไรที่เอาไปขายอะ
ทองเหลือง
อืม แล้วทำไมเราถึงแบบเอาได้เร็วขนาดนั้นน่ะเราฝึกมานานเหรอฝึกมาบ่อยหรือว่ายังไงรักมา
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
เราใช้อะไรทำไมถึงเร็วขนาดนั้นทำได้เร็วขนาดนั้น แล้วมีรู้จักพรรคพวกที่เขาทำแบบนี้กันอีกไหมอ่ะไม่ต้องบอกก็ได้ว่าใครแต่มี
ไม่รู้
ไม่
อีก
ไม่
ไม่รู้
เพราะว่าหนูอยู่กันสอยู่กันแค่สองคนไม่ค่อยได้ไปวุ่นวายกับใคร
อืมแล้ว เราทำมานานหรือยังคะ
ไม่ค่ะ
ไม่
คือหนูว่าจะทำงานปกติเนี่ยแหละเราทำก่อสร้างไปด้วยแต่ทีเนี้ยจังหวะเหมือนกับว่าเราเคยทำเราเคยขโมยตรงเนี้ยอะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าเราตกงานโดนไล่กลับบ้านมาเงี้ย
อ่า
เราไม่มีจะกินเงี้ยชั่วโมงนะเวลานั้นเราไม่มีเงินเลยเราหาเงินไม่ได้เราก็คือเลือกทางที่ว่าเราต้องย้อนกลับไปขโมยแบบเดิมอีกแล้วเหรอเรายังพูดกับตัวเองว่าเราต้องมาทำแบบนี้อีกแล้วเหรอ
อืม
เพื่อความอยู่รอดของเราไปแต่ละวันของเรา
อืม
เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เราต้องย้อนกลับไปเอาอีกเนี่ย
อ่าอ่า โอเคแล้วแบบอย่างเงี้ยพอเราไปทำอย่างเงี้ยมันคุ้มไหม
ไม่คุ้มหรอกหนูก็ยังพูดกันอยู่ว่ามันไม่คุ้มหรอกแต่คือว่าเราคิดว่าเราไม่ได้ไปเอาบ่อยไงเอาแค่ตอนเดี๋ยวเราก็จะไปหางานให้ทำให้แบบว่า คือเนี่ยหนูไปหางานทำเพราะทีนี้แม่ติดต่อให้ว่าให้ไปหาพี่ที่ชลบุรี
นี่ก็จะไปทำงานชลบุรีเนี่ย
อ่า
เพราะว่าเพิ่งโทรมาเมื่อวานนี้เองว่าจะให้ไปหนูไปทำงานที่ชลบุรีเป็นแบบว่าเป็นแบบก่อสร้างนั่นแหละแต่ว่ายังรถมันเสียก่อน
เสื้อตัวนู้นเอาแบบนี้
อ่า
เสื้ออ๋อ
แล้ว แล้วอย่างเคส
เปิดไปก่อน
ล่าสุดเนี่ยเนาะที่เราไปรับมาได้เงินมาเท่าไหร่นะคะ
เสื้อตัวนี้ก่อน
300 เขาว่า
300
อ่ะ300เราเอาไปกินไปใช้อะไรบ้าง300เนี่ย
300ก็ซื้อเติมน้ำมันรถแล้ว100
อืม
แล้วก็ซื้อกับข้าวกิน
ซื้อเซเว่นเหรอ
ซื้อกับข้าว
จ้ะ
ซื้อเซเว่นว่ะ
200เอาไปทำอะไรบ้าง
200ก็ซื้อส่วนใหญ่จะกินขนมห่อห้าแบบว่าพวกขนมหวานๆเนี้ยค่ะ
ก็ซื้อข้าวแกงสองถุง
แสดงว่านี่ก็คือเกือบจะได้งานแล้ว
ใช่ค่ะ
เนาะเกือบจะได้งาน
ได้แล้ว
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 แต่ไม่มีค่าน้ำมันไป
แต่ว่ายังไม่มีค่าน้ำมันไปแล้วรถก็พัง
แล้วรถมาเสียพอดี
อดไปเลย
ใช่
ไม่เปิดสองคนเนี่ยสี่สอง
ต้องไปทำงานที่ เรือนจำแทนเนี่ยใช่ปะ โอเคอยากจะบอกอะไรกับคนที่ทำแบบเราไหม
ก็แบบว่า
เพราะว่าตอนนี้เยอะมากเลยนะ
เพราะว่าตอนนั้นหนูก็รู้หนูผ่านไปตรงไหนหนูก็เห็นว่ามิเตอร์โดนถอดมิเตอร์โดนถอดหนูยังบอกว่ายังบอกแฟนดูเดี๋ยวกลายเป็นว่าเดี๋ยวมันจะมาซวยที่เราเพราะเราเคยมีประวัติ
อ่า
แล้วเราผ่านไปตรงไหนใครจะชิบหายเดี๋ยวแบบว่าเราจะกลายเป็นคนซวยไปเพราะว่าเราไปจอดรถตรงไหนตรงนั้นหายไปเงี้ย
อืม
เราก็จะกลายเป็นคนที่ซวยไป
อืม
เพราะว่าหนูดูหนูขับรถผ่านอะหนูเห็นเส้นไซน้อยเนี่ยจะโดนถอดเยอะเหมือนกัน
อ่าบอกเพื่อนหน่อยว่าถ้าทำแบบเราแล้วแบบโดนจับได้จะเป็นยังไงมันไม่คุ้มอะไร
มันก็ไม่คุ้มมันละมีได้แค่ชั่ววูบอะ แล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาอยู่ดี ดีกว่าใส่น้อย ใส่น้อยพูดแล้วก็จะเตะอย่างเดียว
รู้เบื้องต้นแล้วนะครับแต่ว่า
รู้
โอเค
เตรียมแล้ว อิสระ ก็หา เฮ้ยเสียงจับเสียงสูง อะไรสุสราพร ฝนเนาะมาหาเสียงไงนะ รับทราบตามนี้ใส่กุญแจมือ จากที่ให้ควบคุมตัวพักผ่อน
นะลุก
ไป
เก็บไว้เลย วางโทรศัพท์วางไว้